สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พบกันในยามเย็นนะครับ พอดีวันนี้นะครับผมเดินมาตรงบริเวณสระน้ำด้านหลังของสวนนะครับ ด้านหลังของสวนนะครับ เป็นจุดรับน้ำนะครับ จุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ได้ดู นี่ที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ จุดรับน้ำนะครับ น้ำมาจากฝั่งทางทิศใต้นะครับ ทางทิศใต้นะครับ ก็จะมีท่อระบายน้ำจากฝั่งนู้นนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่เวลาน้ำหลากนะครับ เวลาน้ำหลากเนี่ยจะไม่เข้านานะครับ นาผมจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะกันนะครับ หรือบังคับน้ำให้เขามาบริเวณจุดนี้นะครับ นะครับ จุดรับน้ำนะครับ พอเข้ามาตรงสระตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีท่อระบายน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม นี่เห็นน้ำไหลไหมครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องดีกว่านะครับ นี่นะครับ ท่อน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ท่อน้ำเข้านะครับ ตรงนี้เป็นท่อน้ำออกครับท่านผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชมสังเกตเห็นน้ำไหลไหมครับเนี่ยนะครับ น้ำพวกนี้นะครับเป็นน้ำที่ค่อนข้างมีเคมีเยอะนะครับ เพราะว่าผ่านจากทุ่งนาของคนอื่นมาที่เขาใช้เคมีนะครับ ก็จะปล่อยออกมาทางฝั่งนี้ครับท่านผู้ชม นี่ก็จะมีการดักใส่ไว้ด้วยนะครับนี่ท่านผู้ชมนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นทางออกน้ำเข้าไปออกไปฝั่งทางทิศเหนือนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ก็เป็นการบริหารจัดการน้ำนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเขาเข้ามาบริเวณทุ่งนาของเรานะครับ เพราะทุ่งนาของเราจะเป็นการปลูกข้าวนะครับ โดยที่ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนั่นเองนะครับ เนี่ยเป็นทางระบายน้ำออกนะครับ เป็นจุดรับน้ำนะครับ พักน้ำแล้วก็ให้น้ำเขาออกนะครับ เช่นกันนะครับ ฝั่งนู้นเช่นกันนะครับ ฝั่ง แต่ผมยังไม่ได้เดินไปถึงนะครับ ฝั่งทางตรงกลางของนานะครับ ก็จะเป็นที่รองรับน้ำเช่นกันนะครับ แล้วก็ให้น้ำเขาออกนะครับ โดยที่ไม่ต้องให้ผ่านที่นาของเรานั่นเองนะครับ โอเคครับ เผื่อทุกชาวนาหลายๆ คนเอาไปปรับใช้นะครับ เป็นแนวทางหนึ่งนะครับ ในการทำข้าวปลอดสารเคมีนะครับ เผื่อเอาไปใช้ในส่วนของท่านได้นะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ